ไม่ถ้าถามว่าช่วงนี้กดดันไหมกดดันเลย
ค่ะ
ยอมรับเลยว่ากดดันเลยมันเป็นสถานการณ์ที่ตอนนี้ตึงเครียดกับหลาย ๆ ฝ่าย
อืม
เพราะว่าด้วยกับโควิดมาแล้วรอบหนึ่ง เราก็มีความแบบหลายๆคนก็ unemployed ทั้งเครียดหลาย ๆ อย่างแล้วมาเจอเรื่องนี้ด้วยเนี่ย ตัวเราเนี่ยก็โดนกดดันมาค่อนข้างเยอะ แล้วหนูก็เชื่อว่าหนูไม่ใช่คนเดียวที่โดน ก็เป็นดาราหลาย ๆ ท่านนักแสดงศิลปินหลาย ๆ ท่านที่โดนเหมือนกัน ซึ่งอันนี้เป็นอะไรที่เชิงแบบ หนักใจเหมือนกัน เพราะเราต้องมานั่งคิดว่าเราจะทำยังไงดี
อืม
ให้เราไม่ได้ออกเป็นแบบว่าให้เรา neutral เท่าที่เป็นได้ เพราะว่าการที่เรามีกระบอกเสียงเนี่ย
อืม
หลายๆคนว่า oh why don't you come and use your voice ทำไมคุณไม่ออกมาใช้เสียง แต่การที่เราจะใช้เสียงอะเรามี responsibility
อ่าฮะ
เราก็ต้องมารับผิดชอบเสียงที่เราพูดไปด้วย
อืมอืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นเรื่องที่เราไม่ได้เข้าใจร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นเรื่องที่เรา strategy ของหนูคืออาจจะรอดูสถานการณ์ว่ามันจะเป็นยังไงเพราะมันมีเพราะว่าถึงแม้เราจะมี
อ่าฮะ
main idea มันก็จะมีแตกแขนงนู่นนี่นั่นมามันอาจจะมี
อืมอืม
perspective อื่นที่เข้ามา เราก็เลยมีความแบบว่ารอก่อนว่ามันจะเป็นยังไง เพราะฉะนั้นเนี่ยฉันรู้สึกว่ามันเป็นความรับผิดชอบของชาติ โดยคนที่มีเสียงเนี่ยพอเราจะพูดอะไร เราต้องเข้าใจลึกซึ้ง
อืมอืม
เราต้องแน่ใจ
อืม
เพราะว่าการ the real change อะมันไม่ได้แค่ผ่านแบบโซเชียลมีเดียไปกดดันหรือไปยัดเยียดว่าเธอต้องคิดแบบฉันนะ เธอต้อง act up เหมือนฉันนะ
อืม
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวฉันจะด่าเธอ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวฉันต้องไปกดดันเธอ แล้วคนที่เขาออกมาเพราะโดนกดดัน หรือว่ามันมันอาจจะไม่เป็นสิ่งที่ถูกต้องที่สุด เราออกมาเพราะว่าเราเชื่ออย่างนั้นจริงๆ เราออกมาทำ action นั่นคือ the real change พี่ๆนักข่าวทุกคนคงจะเข้าใจหนูอยู่ในจุดที่มันแบบว่า
ค่ะ ค่ะ
it's not easy to be here.
เออ
ใช่ค่ะคอมเมนต์ที่หนูได้มาก็คือเอ่อมันมีการเปรียบเทียบเยอะ แล้วก็มีถามว่าอุ้ยติช่าโตที่สวีเดนเนี่ยทำไมแบบเขาไม่สอน democracy หรอ
อ่า
แล้วหนูก็บอกว่าเออเนี่ยที่ที่หนูเรียนมาตอนอยู่ที่ต่างประเทศที่สวีเดนเนี่ยเขาสอน democracy ว่ามันคืออะไร แต่เขาอ่ะคุณครูจะไม่ออกความเห็นว่าฉันคิดแบบนี้นะ เพราะความคิดของคุณครูอะในฐานะ authority มันมันสามารถ sway ความคิดของคนอื่นได้ ถ้าเกิดฉันคิดแบบนี้ แล้วไปบอกคนอื่นอย่างเงี้ยมันเขาไม่ทำเขาก็เลยบอกว่าฉันแค่สอนเธอว่านี่คืออะไรนะ
อืม
ถ้าเกิดเธอจะไปคิดหรือไปมีความเห็นนะมันเป็นเรื่องของเธอ
อืม
ซึ่งหนูก็คิดว่าตัวหนูเองอะ การที่เรามี follower หรือมีคนติดตามเราอะไม่ว่าเราจะออกความคิดเห็นอะไร มันสามารถ influence ให้คนอื่นคิดเหมือนกับเราได้ ซึ่งหนูคิดว่าทุกคนควรจะมีเสรีในการออกความคิดเห็นในความคิดของตัวเองในการแสดงออกของตัวเอง
อืม อืม
แล้วหนูคิดว่าในความเห็นที่เป็นเรื่องแบบเรื่องที่ละเอียดอ่อนแบบเนี้ย
อืม
you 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 can come out and say
อืม
with your own free will ตอนที่คุณแบบต้องการจริงๆ คุณคิดมาอย่างนั้นจริงๆ when you can under your circumstances ในแบบว่าจุดที่ตัวเองอยู่ว่าทำได้ไหม เพราะว่าหลายคนต้องคิดหน้าคิดหลังเยอะเหมือนกันค่ะ แล้วหลายๆอย่างเนี่ยเรายังไม่รู้ว่ามันจะ play out ยังไง แล้วตอนเนี้ยเราคิดว่าเออมันอยู่ใน system แต่ system ของเรามันก็มี people in it and it's people who doesn't agree in the same ถ้าเกิดคนในประเทศคิดเหมือนกันร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกอย่างตรงกัน เราไม่มีปัญหาแน่นอน มันจะ move กันไปทางเดียวกัน
อืม
แต่ตอนนี้ด้วยมันมีหลายความคิดหลายความแตกต่าง มันก็เลยจะมีความแบบ อย่างนี้นิดนึงอะค่ะ
อืม
ค่ะในมุมมองของนักแสดงเนี่ยตอนเนี้ย ในมุมของนักแสดงอะหลายๆคนจะโดนกดดันไง คุณต้องทำแบบนี้นะ เพราะไม่งั้นจะเป็นแบบนี้แบบนี้ แล้วมีเต็ม Twitter เต็มนู่นเต็มนี่เลย หลายๆคนจะรู้สึกว่า งั้นฉันจะมาพูดยังไงดี ในเมื่อฉันอยู่ในจุดที่แบบว่า ต้องรอก่อนอะหรือว่าดูก่อน หรือไม่อยากจะเป็น too one sided เพราะบางอย่างเนี่ยเรา agree ถึงขั้นหนึ่ง แต่มีอีกแค่บางจุดที่เราแบบเอออย่างนี้อย่างนั้นอยู่ เราก็เลยต้องรอแล้วแล้วอีกอย่างเนี่ยคนมาคอมเมนต์ว่าทำไมพอเรื่องตัวเองพูดง่าย
เออ
แน่นอนเรื่องตัวเองพูดง่าย เพราะมันเป็นเรื่องของหนูเอง มันเป็นเรื่องที่หนูไม่ต้องมานั่งรับผิดชอบหลาย
เออ
ๆ ความคิดเห็น
ค่ะ
มันเป็นเรื่องที่มันพูดง่ายไง มันมันเป็นเรื่องแค่แบบอาจจะเป็นไลฟ์สไตล์อาจจะเป็นความสัมพันธ์ มันไม่ได้ไป harm คนอื่น หรือไม่ไป influence ความคิดของคนอื่นในด้านใดด้านหนึ่งอะค่ะ ใช่ฉันคิดว่ามันเป็น responsibility ที่คนที่มีเสียงมีกระบอกเสียงเนี่ย ควรจะ ปล่อยให้คนอื่นเขามีความคิดเป็นของตัวเอง แล้วก็ให้เขาแสดงบอกแสดงออกในแบบของตัวเองค่ะ อ๋อ we don't know that <laughs> ตอนนี้หนูยังพยายามจะแบบว่า แบบ watch observe the situation ค่ะ
สังเกตการณ์ก่อน
สังเกตการณ์ก่อนค่ะ
อ่า
มันมันควรจะเป็นอย่างนั้น
ค่ะโอเค
โอเคไหม